เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบห้านาฬิกาสิบนาทีศบคย้ำยึดกฎผ่อนปรนรอชัดปลดล็อกจีนและเกาหลีเข้มเดินทางเพิ่มจำนวนรถไฟฟ้า สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีนายกรัฐมนตรีถกอนุทินและกระทรวงคมนาคมฟื้นฟูการบินไทยขณะสหภาพร้องขอมีส่วนร่วมห่วงหนี้เพิ่ม สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีกสทช.อนุมัติเงินสองร้อยล้านบาทสนับสนุนสิบเก้าโรงพยาบาลรัฐสู้โควิด สิบเก้า พร้อมเปิดรับคำขอการสนับสนุนถึงสามสิบมิถุนายนนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีแม่น้องเกดพยาบาลอาสาทวงถาม ดี เอส ไอ ถึงความคืบหน้าคดีเสียชีวิตอย่างคาใจสองประเด็นหลังอัยการศาลทหารสั่งไม่ฟ้องล่าสุด สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีพี่ชายยิงน้องเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบตัวแล้วระบุมีปัญหาสะสมและเสียใจกับการกระทำของตนเอง เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup